ครับ สวัสดีครับอีสานพันธุ์ปาล์มนะครับ วันนี้เราก็มีกำหนดนะครับกำหนดการส่งกล้าปาล์มอยู่ทั้งหมด 3 ท่านด้วยกันนะครับ เป็นลูกค้าเก่า 2 ท่าน แล้วก็ลูกค้าใหม่ 1 ท่านนะครับ แต่ว่าวันนี้ช่วงเช้าเรามาส่งที่อำเภอเจริญศิลป์ก่อนนะครับ ซึ่งเป็นลูกค้าเก่านะครับ ท่านก็ สั่งมาหลายรอบแล้วนะครับ ก็หลายสายพันธุ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของซีลาดนะครับ สาวิตนะครับ แล้วก็มีพวกของ AA นะครับที่แถมให้ไปนะครับ ก็ ลองปลูกดูนะครับ แล้วก็จะสายๆหน่อยก็จะมีส่งของ เซกานะครับเซกากระบึกโขงหลงนะครับ ก็เป็นลูกค้าเก่าเช่นกันครับ2ท่านนะครับ ก็ท่านละ100ต้น ส่วนของบ้านแพงเป็นลูกค้าใหม่นะครับ แต่ว่าลูกค้าก็ศึกษา ข้อมูลมาค่อนข้างดีนะครับ ในสายพันธุ์ของสาวิตคินาบาลูนะครับ ซึ่ง ท่านก็ได้สั่งจากปากใต้ขึ้นมาปลูกประมาณจำนวน 10 ต้นนะครับ ก็ ปีกว่าๆนะครับ ก็เห็นการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ แล้วเหมาะสมกับพื้นที่ของท่านก็ได้สั่ง สาวิตไว้นะครับจำนวน 250 ต้นนะครับพอดีครับเจอ ช่วงราคาที่เราลดให้กับลูกค้านะครับ แต่ก่อนปักใต้เนี่ยน่าจะประมาณ 200 อัพนะครับสาวิตแต่ว่าเรา ขายให้กับเกษตรกรนะครับที่มีความสนใจ นะครับในการปลูกปาล์มน้ำมันในภาคอีสานนะครับ ตอนบนนะครับ ก็ลดราคานะครับลงมานะครับอยู่ที่ 140 150 บาทนะครับ ต่อต้นนะครับ ซึ่งจับต้องได้นะครับไม่แพงนะครับสำหรับ ใครที่ทุนน้อยนะครับ มีเงินไม่เยอะนะครับ แต่ว่าอยากปลูกปาล์มเราก็มีสินเชื่อให้นะครับ หมายถึงว่า คุณมีเท่าไหร่คุณจ่ายก่อนนะครับ ส่วนที่เหลือก็ กำหนดวันจ่ายชำระกันอีกทีได้ หรือว่าจะเป็น รายเดือนก็ได้นะครับ ก็เอาปาล์มไปปลูกแทน เอาปาล์มไปปลูกก่อนนะครับ แล้วค่อยชำระก่อนก็ได้นะครับ ก็เป็นการ ดีอย่างหนึ่งก็คือเวลามีปัญหาเราก็เข้า service ได้นะครับ เข้าดูที่แปลงแล้วก็ เปลี่ยนต้นกล้าให้นะครับ การจัดเปลี่ยนต้นกล้าให้เราก็อยู่ในกำหนดนะครับ ไม่เกิน 3% ของยอดของจำนวนต้นนะครับ เช่น 100 ต้นเราจะเคลมให้ 3 ต้น นะครับ จนกว่านะครับ แต่ก่อนเราจะแค่ 1 ปีแต่ตอนนี้เราคือจนกว่าว่า ถ้ามันไม่ ต่างกันเกินไปนะครับ เราก็จะเคลมให้นะครับ หมายถึงว่าบางท่านปลูกไป 4 ปี มันมีอาการผิดเพี้ยนอย่างเงี้ย เราจะเคลมให้เลยเนี่ยมันเกินกำหนดนะครับ แต่ว่าในช่วงหนึ่ง ตั้งแต่ปลูกจนถึง 2 ปีเนี่ยมันยังปลูกไล่เลี่ยกันได้อยู่ หรือ 3 ปีเงี้ยมันก็ยังไล่เลี่ยกันได้อยู่ เราก็จะเคลมให้นะครับ อีกอย่างเราก็เตรียมต้นกล้าไว้ซ่อมให้ลูกค้านะครับ อายุก็ 2 ปีนะครับ สามารถ แจ้งทางแปลงได้แล้วเราก็ไปเคลมให้นะครับ ก็จะเป็นการลักษณะ service ปีนี้ครับ ส่วนปีนี้ของปี 67 เนี้ยทางอีสานพันธุ์ปาล์มนะครับ ไม่ได้นำเมล็ดเข้ามานะครับ แต่ว่าจะมีกำหนดก็คือปี 68 69 นะครับ จะมีการนำเมล็ดเข้ามาเพาะเพิ่มนะครับจำนวน 10,000 เมล็ดนะครับ โดยแบ่งเป็นหลายสายพันธุ์นะครับ โดยหลักๆก็จะเป็นของสาวิตนะครับ ซึ่งตอนนี้ลูกค้าทางโซนผมอีสานตอนบนเนี่ย เริ่มมีความสนใจในสายพันธุ์นี้นะครับหนึ่งแล้วครับ มันตอบโจทย์ได้ อย่างแปลงผมลงสาวิตนะครับ ในช่วงหน้าแล้งก็ อาการมันไม่ค่อย ออกอาการชัดเหมือนสายพันธุ์อื่นนะครับ ทั้งๆที่ผมปลูกที่ดอนที่สูงนะครับ แถมก็ยังปกติ ปาล์มทุกสายพันธุ์จริงครับ 1-3 ปีจะค่อนข้างดก แต่ว่าต้องมาดูกันระยะยาวๆนะครับ ช่วง 8 ปี 9 ปี 10 ปีนะครับ ช่วงนี้นะครับ เราจะมาวัดกันตรงช่วงนี้กันนะครับ ทุกสายพันธุ์นะครับ การดูแลหรืออะไรเนี่ยครับ <sighs> พูดเยอะไปละครับ ก็โอเคครับ ใครที่สนใจนะครับ ในเรื่องของสินเชื่อเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันนะครับ โทรเข้ามาได้นะครับ หรือทักแชทเข้ามาได้นะครับ ก็ หรือสนใจกล้าปาล์มนะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะครับ มีไม่เยอะนะครับของปี 67 เริ่มหมดแล้วสายพันธุ์แท้เช็คได้นะครับ ถ้าเช็คจากไม่มั่นใจก็เอาต้นกล้านะครับ ไปเช็ค DNA ของพันธุ์พืชได้เลยนะครับ ว่าเป็นของบริษัทนี้จริงไหม นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ